แดง หยกดำมุมน้ำเงินครับ เปิดฉากมาครับ มารอหยกกลางเวที รุ่นใหญ่รุ่นยักษ์ที่สุดประจำวันนี้ครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดกับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าปอนด์ ออกอาวุธแต่ละครั้งนี่โอ้โหเต็มไปด้วยความหนักหน่วงครับ จับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้ ว่ากันว่ามวยรุ่นใหญ่รุ่นรุ่นยักษ์นี่ออกมาแต่ละครั้งนี่วางผลได้ตลอดนะครับ
คู่ปิดท้ายค่ำคืนนี้นะครับ มีหลายคู่ที่คาดว่าจะไม่ครบยกนะครับ นำโชคชินอิจินี่ก็ไม่ไม่น่าจะครบยกแต่ว่าก็ยืดเยื้อจนครบห้ายกนะครับ
เพชรสามารถ
ก็ครบยก
ก็คาดว่า
น่าจะ
แหม
น่าจะไม่ใครก็ใครแหละครับ
<laughs> ใช่
แต่ว่ายืดเยื้อกันครบห้ายกเลยนะครับคู่ปิดท้ายนะครับค่ำคืนนี้วันพิชิตอประเสริฐกับหยกดำอวัฒนานะครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดปอนด์เป็นของมุมแดงครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเป็นของมุมน้ำเงินครับอประเสริฐแน่นอนครับว่าอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับแต่ว่าวันพิชิตเป็นนักสู้จากอุบลราชธานี
อำเภอน้ำขุ่นครับ
ครับ
น้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานี
เคยชนะมาครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
พบกันที่ต่างจังหวัดครับไฟนั้น
เห็นบอกว่าดูเดือดเร้าใจเลยนะ
ใช่
ก็เลย
ก็เป็นที่มาที่ไปของไฟนี้ครับ
ครับ ก็ต้องมาดูครับว่าเจอกันที่ต่างจังหวัดกับเจอกันที่เวทีมวยมาตรฐานนี่จะเป็นเหมือนเดิมหรือว่าหนังม้วนใหม่ครับ รูปร่างดีเลยนะครับทางด้านหยกดำ ได้เปรียบน้ำหนักได้เปรียบได้เปรียบรูปร่างครับ แต่ต้องมาดูครับเจอกับนักชกมุมแดงวันพิชิตนี่ หลักร้อยไฟเลยนะครับ
ครับ
ชกต่างจังหวัดมาเขาบอกว่าร้อยไฟไว้ข้างหลังครับ
ก็เป็นวันนี้ประเดิมไฟแรกที่เพชรยินดีนะครับ ไม่ต้องกลัวครับเวทนี้พิกัดนี้ยังมีคู่ต่อกรอีกหลายคนด้วยกันนะครับ ขอให้โชว์ฟอร์มดีครับทั้งคู่ อ้าวเตะขวามาครับหยกดำโอ้เตะขวาเตะซ้ายครับมาทีสองแข้งนะครับ นี่นะครับ เริ่มจะ ออกฤทธิ์ออกรถออกชาติครับ หยกดำมุมน้ำเงินครับรุ่นน้องอายุสิบเก้า วันพิชิตรุ่นพี่วัยยี่สิบสามครับ แหมเตะได้สองครั้ง ออกมา คุมจังหวะต่อครับหยกดำโอ้เตะขวาลูกนี้เต็มกลางหลังครับ แม่เตะแล้วมีรอยยิ้มด้วยครับแม่เตะไปยิ้มไปครับ มั่นใจเกินเหตุหรือเปล่าครับวันพิชิตวันนี้
เตะนอกจากได้ตังค์แล้วยังมีความสุขด้วยนะ
<laughs>
โอ้โหเตะคนบนเวทีที่มีความสุขมากๆเลยได้ตังค์แล้วก็มีรอยยิ้มด้วยครับ
ก็เหมือนคุณออสคุณออสตอนนั้นนะครับยับไปยิ้มไป
ครับ มีความสุขเลยครับ
<laughs>
<laughs> อ่ะยิ้มได้นะครับแต่ว่าแรงต้องไม่หมดด้วยนะครับ ถ้ายิ้มไปยิ้มมาแล้วก็ไม่มีแรงนี่ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน ในช่วงท้ายปลายยกที่หนึ่งครับ ยกนี้น่าจะผ่านนะครับ หมดยกแรกครับพักให้น้ำแป๊บเดียว นี่นะครับวันพิชิตอประเสริฐกับหยกดำอวัฒนาภาคที่สองครับ วันพิชิตเคยชนะมาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มวยมันวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้นะครับที่สนามมวยนานาชาติรังสิต ก็มีฉัตรเพชรเกียรติธงยศเจอกับเพชรดาราวันของโอม เอ็ม บี เค ช้างศึกสอจิตพัฒนาครับเจอกับช้างศึกบุญลานามวยไทยอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยเจอกับแสงสอโชคมีชัยนะครับ แล้วก็คู่เอกทางหน้าจอช่อง True for You ครับฉัตรเพชรสจโต้งปาจีนครับเจอกับคัมภีร์เทวดาสิทธิกุล สี่คู่ช่วงที่สองนะครับไลฟ์สดผ่านเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าของเราก็ยังมีเพชรอักษร บอยท่าฉางครับเจอกับเสน่ห์งามกำนันเชษฐ์มวยไทยครับ ดาวเด่นสอเดชพันธ์เจอเพชรดำสิทธิ์แสนเชิง แคนชัยพันดักรัตนบุรีครับเจอแก่นเพชรอประมวลศักดิ์แล้วก็ปิดท้ายด้วยสุวัสดิ์เล็กที่เด็ดเก้าเก้าเจอเพชรน้ำตาลโอ้โหมอเตอร์พรุ่งนี้นะครับมวยมันวันศุกร์ที่สนามมวยนานาชาติรังสิต สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับทางหน้าจอช่อง True for You แล้วก็เพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าของเรา ยกนี้ยกสองแล้วนะครับน่าจะ เห็นอะไรมากขึ้นครับ รุ่นน้องครับหยกดำพยายามจะเดินเกมชวนรุ่นพี่ทะเลาะหน่อยครับ เขาบอกว่าค้างคาใจกันมาจากตจตจวนะครับต่างจังหวัด ต้องมาดูครับว่าเจอกันที่วิกแอร์ครับเวทีมวยมาตรฐานที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองไทยครับ จะแก้มือล้างตาได้ไม่ได้ครับหยกดำ วันพิชิตก็ยังชกในรูปแบบ เกมตั้งรับนะครับโอ้โหมาโดนหมัด โดนหมัดขวานี่หน้าสั่นเลยครับไว้ผมยาวผมสะบัดเห็นชัดเจนเลยครับ วันพิชิตนี่รุ่นพี่นะครับยี่สิบสี่ปี หยกดำรุ่นน้องครับอ่อนกว่ากันห้าปีครับสิบเก้าปีเท่านั้น อ่ะน้องถีบหน้าไปทีนึงครับหยกดำ ซ้ายหน้าดีดคืนมาครับ คู่นี้ก็น่าจะวัดกันระหว่างจังหวะสองกับเพลงเข่าอะครับ วันพิชิตได้จังหวะสอง อ่ะ รุ่นน้องครับ ต้องเดินปั้มเดินตี พอโอ้โหมีศอกเอาละครับน้องไม่กลัวพี่ครับ วันพิชิตมียักคิ้วหริวตา แต่ว่ายังไม่แลบลิ้นนะอ่าถ้าแลบลิ้นนี่เป็นเรื่องเลยนะครับอ่าซ้ายไปครับ วงใน ยังไม่มีใครออกอาวุธได้ ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ อ่าแข้งมาแข้งคืนครับอ่าเกี่ยวสวนด้วยหมัด พยายามจะ อ่าเจอ ขึ้นคอล็อกเหนียวเหนียวไว้เลยครับวันพิชิต ยกนี้ยกสองแล้วนะครับ เหลืออีกสิบวิ ช่วงท้ายปลายยกหมัด จิ้มไปทีนึงครับ หมดยกที่สองครับ วันพิชิตอประเสริฐกางเกงสีแดงครับส่วนน้ำเงินนี่หยกดำอวัฒนาครับ แดงนี่ได้จังหวะสาดแข้งสวยๆครับอ่าส่วนน้ำเงินนี่ได้ลูกหนักลูกตื้อมาโดนเตะฟรีคิกกินฟรีไปสองตีนครับ
นี่นะครับวางแข้งวางแข้งซ้ายพลาดก็โดนฟรีคิกเอาแล้วครับแม่มาสวมสมัดได้คืนครับมาเริ่มมีกำลังใจครับ หยกดำ ต่อยหมัดแล้วมีเสียงเฮเสียงฮาครับ โดนเข้าไปในน้ำกระจายเหมือนกันสำหรับวันพิชิตครับ อย่าได้ชะล่าใจครับนี่แหละครับ อย่าประมาทเด็ดขาด โอกาสยังเป็นไปได้ครับหยกดำเล่นเกมขึ้นมาครับ
ต้องชวนรุ่นพี่ทะเลาะครับออกหนักๆหน่อยอ่าน้อง น้องเริ่มจะไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีรุ่นพี่แล้วครับ พี่ก็เตะไปยิ้มไปนะครับวันพิชิต อ่าแต่ว่าถ้าโดนหนักๆแล้วอาจจะ เริ่มจะยิ้มไม่ออกนะครับเอานายตีได้ไหม ยังตีไม่ได้มันใกล้เชือกใกล้มุมไปอะครับ
เอาละครับ ยังต้องเดินต่อครับหยกดำ ต่อยแล้วมีเสียงเฮแต่โอ้ลูกนี้ถีบเต็มหน้าแล้ว มาไม่ได้บอกล่วงหน้าครับบังไม่ทันครับวันพิชิตเอาละครับโมโหวันพิชิตจับในล็อกสะพายแรกแรกแขนมา เสียบได้ไม่ได้เอาละครับเสียบซ้ายได้มาหนึ่งดอกครับวันพิชิตขยโยกขยโยกแล้วเสียบซ้ายเข้ามาครับวันพิชิตเอาละครับเกมเริ่มบานเดือดอีกครั้งหนึ่ง
ยังแก้ลูกขวางของวันพิชิตไม่ได้นะครับ หยกดำนี่ต้อง สู้ลูกขวางให้ได้ครับ เพราะว่าพอเข้าในเจอป้ายเจอขวางแล้วแหมหน้าบิดหน้าเบี้ยวไปเหมือนกัน ถีบหน้าพี่ไปครับอ้าวง้างง้างหมัดขวาโอ้โหศอก เหลี่ยมเนี่ยครับเนี่ยพอเข้าในเนี่ยเนี่ยครับโอ้โหขวางเขาเรียกว่าขวางหน้าเบี้ยวเลยครับ
เออนึกว่าบ้านอยู่ห้วยขวางครับขวางเก่งครับวันนี้วันพิชิตนี่ครับ ต่อยไปต่อยมานี่เลือดกำลังทะลักไปแล้วครับหยกดำเอาละครับ หายใจลำบากหรือเปล่าครับไฟนี้ต้องหายใจทางปากเป็นตัวช่วยครับ
แข้งขวาไปครับหยกดำวันพิชิตนี่แกชกมวยแบบมีความสุขเลยครับ แกเตะไปยิ้มไปครับเป็นการเก็บอาการให้รุ่นน้องนี่สับสนด้วยครับว่าสรุปไปยังไงโดนแล้วเจ็บไม่เจ็บ
<laughs> เอาละครับถือว่าอาการดีครับวันพิชิต โดนเตะโดนต่อยก็ยังยิ้มได้ครับเอาละครับหยกดำเริ่มจะหายใจติดติดขัดขัดครับอ้าวเตะขวามายังติดบังอีก ไม่เป็นไรครับหาช่องเข้าทำหาจังหวะเข้าเดินเข้าหาอีกครั้งครับหยกดำ ท้อแท้ไม่ได้ครับ วันพิชิตก็คอยเก็บตกครับ รอจังหวะสองคอยโต้คอยบัง
แม่ตาช้าก็โดนแข้งไปก็โอ้ยมาโดนบวกศอกครับ โอ้ย ชุดนี้แล้วเจอล็อกเข้าไปอีกครับ อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับยกนี้ของหยกดำครับ
อาการไม่ดีครับแต่ยังต้องเดินต่อครับ โอกาสยังพอมี หยกดำเดินหน้าลุยเข้าไปหา วันพิชิตนี่แหละครับโอ้โชว์สายตาครับดึงตัวแล้วฟันศอกโต้ครับหมดยกที่สามครับ ที่สี่ครับ เอาละครับกรรมการสับมือครับกรรมการธงชัยเปิดฉากมาวางแข้งซ้ายไปก่อนครับหยกดำ เอาละครับ เติมแข้งหน้าไปเรื่อยๆ ต่อยหมัดขวามา หมัดในสู้ครับเสียบซ้ายเข้าไปก็หยกดำเอาละครับเริ่มจะเร่งต้นเร่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับหยกดำ
หยกดำก็ ต้องชนไปเรื่อยครับ อาศัยความใหญ่ความยาวความสด อ่าไม่ชนไม่ได้ครับเพราะว่ารุ่นพี่อย่างวันพิชิตนี่มาชกไปยิ้มไปครับถ้าไม่ติดฟันยางเผลอๆผิวปากไปด้วยครับ
<laughs> ประมาณนั้นครับ <laughs> เอามาแล้วอุ้ยต่อยลำตัวครับหยกดำโอ้ยเสียงดังตุ๊บครับ โอ้ยต่อยเสียงต่อยหมัดนี้นี่แฟนมวยเรียกเสียงฮือฮาครับเอาละครับ วันพิชิตอย่าทำเป็นล้อเล่นครับล้อเล่นไม่ได้เด็ดขาดครับ
เสียงเชียร์ยังมีครับเสียงเชียร์ยังมีครับเตะขวาสกัดมาทีหนึ่งครับวันพิชิต อ่ะหยกดำถ้าอ้วนนี้นี่ ล้างตาได้โอ้ยเงินอัดฉีดบนล็อกเพียบเลยครับเพียบเลยครับเศรษฐีย่อมๆเลยนะครับ
เอาละครับไม่ต้องรอวันที่สิบหกครับวันนี้ก็รวยได้ครับถ้าพลิกเกมขึ้นมาสำหรับหยกดำ นี่แหละครับแม่ก็มีเสียงกระตุ้นแฟนมวยครับบอกต้องเร่งเกมครับ คิดอะไรต้องรีบทำครับรอช้ารอนานไม่ได้เด็ดขาด
แกก็เดินเดินจริงๆอะครับเอาถีบหน้าไปทีนึงครับ ถ้ามีอาวุธนำสวยๆหน่อยนี่จะดีมากเลยนะครับเอาแฟนมวยเริ่มจะเริ่มจะนั่งไม่ติดแล้วเอาบวกกันไปบวกกันมาครับตอนนี้อะไรอะไรก็เป็นไปได้แล้วครับ
โอ้นี่แหละครับ หยกดำวันนี้ถือคติว่าแพ้ไม่ว่าครับขอถีบหน้าไว้ก่อนครับ
เออยิ้มยิ้ม
<laughs> เอาลูกสะใจครับ
อ่ารุ่นพี่บอกยิ้มยิ้มยิ้มไว้ก่อนครับหมัดขวาซ้าย อ่าเดินแข้งซ้ายดีดไปครับ อ่าต้องต้องเร็วกว่านี้นะครับ ต้องขยันออกมากกว่านี้อีกนิดนึงครับหยกดำ
นี่แหละครับ สปีดต้องเร็วกว่านี้ จังหวะเร่งจังหวะฉายต้องมาแล้วครับหยกดำ ยืนจ้องตายืนจ้องหน้าไม่ได้ครับ อ่าครับเตะขวามาวันพิชิตหยกดำวางแข้งซ้ายโต้โอ้ยโดนไปหนึ่งคืนมาสองครับหยกดำเอาละครับถือว่ามาถูกทางครับหยกดำต้องเร่งสปีดมากกว่านี้ครับจะทำอะไรก็ต้องรีบทำ พละกำลังมีเท่าไหร่ต้องเค้นออกมาให้หมดครับ
ต้นยกสี่นี่ เรียกเสียงฮือฮาเลยนะครับ เอามาช้าอีกแล้วครับเนี่ยครับพอเดินช้ามันก็ทำให้วันพิชิตเนี่ย หายใจโล่งขึ้นครับ แล้วก็เลือกออกออกอาวุธได้ อ่ะหยกดำครับซ้ายไปในนี่ครับ ว่าลูกขวางนี่แก้ไม่ได้จริงๆครับลูกขวางของทางด้านวันพิชิตครับ
เอาละครับหยกดำยังเดินลุยต่อ หวังว่าสักหมัดน่าจะมีเทพเจ้าเข้าข้างครับอ้าวจับในมาแทงเข่าก็ยังไม่ค่อยชัดเจนครับ เสียไปตีไปแต่จังหวะยกยังค่อนข้างช้าครับเอาละครับหมดยกที่สี่ครับ
เวียงไปหน่อยครับห้าแสนหาที่นี่ได้ครับเวียงไปหน่อยครับมาแต่ว่าเข้าในนี่โอ้เลิกเลยครับถ้าเข้าในเจอขวางต้องผลักออกไปแล้วก็ต่อยหมัดฟันศอกครับ
เอาละครับเรียกว่าฝากความหวังมาที่พลังหมัดพลังศอกครับหยกดำเอา เอาแล้วแม่ไปปั้มอีกครับ ลูกอื่นเก็บไว้ก่อนครับหยกดำ จะพลิกโชคชะตาได้ต้องมีหมัดกระศอกเท่านั้นแหละครับ
ยังมีความพยายามอยู่ครับ
ต่อย
ต่อยเชือกสั่นเลย
เชือกแทบขาดครับ
โอ้โห
อ้าว
แกพลิ้วจริงๆนะ
ยังดีครับ ยังดีครับยังต่อยโดนเชือกครับถ้าต่อยโดนลมนี่มีหวังไหลหลุดครับลูกเมื่อสักครู่นี้ <laughs> ต่อยทิ้งทั้งไหลครับ กันใจเอาละโดนเข้ามาลูกนี้ ต่อยขวา วันพิชิตแม่ก็ล็อกเอาไว้ก่อนครับล็อกเอาทรงเอาไว้ก่อนครับ
เก๋ากว่าครับ วันพิชิต รู้ว่าจังหวะไหนทำได้รู้ว่าจังหวะไหนเนี่ยควรเก็บอาวุธนะครับเนี่ยครับพอเข้าในนี่เห็นเลยครับ เข้าในเนี่ยถ้าดูจากรูปร่างแล้วน่าจะเป็นเกมของมุมน้ำเงินนะครับแต่พอเข้าในแล้วแกเจอขวางเจอล็อกเจอรวบเจอรัดนี่แหมมัน มันแก้ไม่ได้อะครับ
เอาละครับ ก็เอาละโอ้ยต่อยหมัดหนึ่งสองมาครับลูกนี้ เป็นทางด้านวันพิชิตครับมาจัดหนักในช่วงปลายยกครับ โดนเข้าไปลูกนี้โอ้โหถอนหายใจครับ สำหรับหยกดำ แม่จริงๆแล้วเข้าใจนะ
ครับ
โดนมาเยอะครับโดนมาเยอะ โดนเสิร์ฟมาตลอด สุดท้ายก็อย่างที่เห็นครับ
ใช่
ความคิด คิดอยากจะชนะมันก็มีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่โอกาสอืม
ห้าแสนนะครับ
แต่ว่าจังหวะมันขาดขาดเกินเกินครับยังหาความลงตัวไม่เจอ
แล้วก็โดนสะสมตั้งแต่ต้นเกมด้วยครับ ภาคที่สองก็ ดูตามอาวุธดูตามสายตาก็น่าจะพอทราบแล้วนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ถ้าน้ำเงินจะขอแก้มืออีกครั้งหนึ่งอาจจะต้องมีข้อแม้นะ แดงนี่ห้ามยิ้ม <laughs> เออเพราะว่ายิ้มแล้วนี่มันไม่รู้เหมือนกันว่า
<laughs> เออ
หมดไม่หมดเจ็บไม่เจ็บ
ก็เหมือนเขาทรายเล่นหนังครับมีอยู่หน้าเดียวครับ
ครับ
โดนเตะก็ยิ้มโดนหมัดก็ยิ้มน้ำเงินก็เลยแหมเดาใจไม่ถูกตกลงเจ็บหรือไม่เจ็บ
เออแต่ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
แต่ดูมุมแดงนี่โอ้ไม่ธรรมดาครับเก๋า
อ่า ไฟหน้าถ้ายิ้มแพ้ฟาวเนี่ยอาจจะเป็นไปได้
เออห้ามห้ามยิ้มห้ามยิ้ม
<laughs>
อ่ะก็สู้เต็มที่แล้วนะครับเดี๋ยว จบคู่นี้ก็คงจะต้องลากันไปนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับมวยมันวันศุกร์ของเราครับ ที่สนามมวยนานาชาติรังสิตเวลาเดิมเลยนะครับ หลังเคารพธงชาติครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ถ่ายทอดสดทางหน้าจอช่อง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ควบคู่โดยการไลฟ์สด ผ่าน Facebook Fanpage มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับแล้วก็ YouTube Channel ของมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ แล้วก็เสาร์นี้อย่าลืมส่งแรงใจไปเชียร์กุมารดอยด้วยดูมือก่อนนะครับวันพิชิตอประเสริฐครับชนะคะแนนย้ำแค้นหยกดำอวัฒนาไปนะครับ